ซื้อกันปวดหูแล้ว
นี่เลยเหรอ
แก้ใส่แกใส่รหัสอะเดี๋ยวพี่แกนับปะละ
ใช่ผมเนี่ย
โอเค แล้วก็ยังไม่หมดนะทุกคน มียำประมาณสี่ยำนะคะ
ครับ
วันนี้วันนี้ต้องทานให้หมดเด้อ โดยเฉพาะตัวเนี้ย อันนี้แซบนะ จริงๆแซบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อน
ลองลองลองทาน
แล้วหมุนทางนี้ก่อน เอาเขียวทางนี้มันจะเห็นหมู
ขออนุญาตก่อนนะคะทุกคน
เมื่อเดี๋ยวเพื่อนเจ้าภาพดิเจ้าของบ้านอยู่นี่แต่ว่าเจ้าภาพอยู่นี่
ใช่ค่ะ
เจ้าเลี้ยงอาหาร
เจ้าภาพกับเจ้าที่แบบ
ย่านไม่ได้กินข้าวพี่น้องไม่กินข้าวเบิดมืออันมาไหวเพื่อนมาเนี่ยมาสู่กินผมบอกแล้วพี่น้องไปบอกแล้วว่าบ่กินแต่อุดรมานี่บ่ได้กินข้าวเลย
อื
เหยียบรถมากอย่าประท่านเพิ่น
ม อืม
อย่าเพิ่นหนีจากก่อนก็มาตั้งแต่ตอนกี่โมงครับ
ทุ่มหนึ่งค่ะใช่
ทุ่มหนึ่งใช่ไหม บาทอาดซื้อไม่ให้กินพร้อมเทให้กินพร้อมเอา
ทำคักบอ
ปัง
นี่เลยครบเซต
มันต้องคลุกคลุกคลุกแบบต้องต้องเอาอันนั้นลงก่อนแล้วน้ำยำราด
ครบเซต
เดี๋ยวมันแอบเอาเอา
น้ำลงบอกกล่องมันสูงสูงป่ะ
สูงอยู่
มันไม่ได้สูงสูงไหม
เดี๋ยวคลุกเอาลงเลย
ว่ามันไม่ใกล้ๆไหม
เอาลงได้จ้า
ได้ปะ
อ้าวเบียนหมูเด้อเลยเด้อเบ็ดเอ้ย
บอกเนี่ยบอกขึ้นใจหายเลย
มันคือไก่ย่างเด้หมูก็ได้
ป้าไปกินนอนหมูหัน
มัน
หมูหันก็ไก่
จริง
คือไก่หมู
อย่างนั้นนะไก่หมุนบ่
อันนี้เป็นยังไงคะรสชาติอันนี้
อันนี้หอมมันเป็นหอมแบบ
อันนี้หมูหมุน
แต่ว่าเรากินของคาวก่อนไงเมื่อกี้ของหวานก่อนมันอาจจะอันตราย
ใช่ค่ะ แซ่บไหม
เสียงเสียงมันโอเคไหมคะ
หอม เสี่ยวเคบอก
กล้องไหม
เสียงโอเคไหมคะ
เสียงโอเคไหม
เสี่ยวเคบอกพี่น้องป้องไป
อันนี้ยำกุ้งค่ะ
อันนี้ยำกุ้งค่ะ
อ่าจากไหนครับเนี่ย
อ่าเซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ
โอเคค่ะ
เซ็นทรัลขอนแก่น
ใช่ค่ะ
คือหลายเลยก็จะกินเบิร์ดบันนี้
อันนี้ยำ
ไปตำบะฮุงสู้แล้วกินมือเดียวเป็นเรื่องพี่น้องเบิร์ดจะกลับมาหรอนี่
ใช่ค่ะ นี่เลย
ฮะ
อ่ะ ต่อมาก็คือยำอะไร อันนี้กินยำแซลมอนได้ไหมคะ อ่ะโอเค จัดไปนะคะยำยำแซลมอน
อันนี้ของมัน
อันนี้
ยำ
ของดิบแล้วของดอง
ของมักอ่ะ โอเค
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้
วาสนาเลยพี่น้อง
โอ้
วาสนาไป
โอ
แล้วบิ๊กกิน้ดิบอยู่ใช่ไหมแก้วกลัวบิ๊กกินดิบก็เลย
<laughs>
กินทุกอย่าง
ผมน่ะกินทุกอย่างไม่เลือก
หรอ
อืมถ้าเป็นแนวกินน่ะ
แต่ว่า
เอ้ย เดี๋ยวมีกบใช่ไหม
เว้ยอันนี้อันนี้บ่กินอันนี้บ่กินอัน
ว้า
เอ้ยเฟลเฟลเอากบบนรถให้หน่อย
นี้บ่กิน อย่าว่าทอ
จริงไหมเนี่ย
ป่นกบ
กลัวกลัว
เฟลเฟลเฟลบอกน้องเอาป่นกบให้หน่อย
โอ้ยฉันแลนหนีเด้อบ่เอาเด้อ
แล้วก็มีกบเป็นตัว
คุณแก้วกิน
ของที่โดนเหม็นอะ
ฮะ
คุณแก้วกินไหม
ไม่กิน แต่รู้ว่าไม่
จบแล้ว
แต่ว่ารู้ว่ากลัวไง
บอลบอกว่าปีนี้ปีนี้พาทักว่าไม่ถูกกับหมูหันงดกินหมูหันทั้งปีแบบ
อันนี้
หมิ่นเขามากเมื่อกี้หนึ่ง
อันนี้ยอไข่แดงค่ะ
อันนี้ยอไข่แดงนะคะอุ้ย
ว้าว ตายแล้วบอลโดนงดกินหมูหันทั้งปีอ่ะพี่แก้วทำไงอ่ะ
อืม
ยำด้วยนะคะบอลต้องงด
ไม่
แล้วหนูซื้อไปฝากค่ะพี่โน้ต
อันนั้นยำอะไรยำค่ะ
พี่นวด
ก็เป็นแกยากๆเป็นแกเป็นแปลก
เป็นแปลกๆแล้วนี่ดวงดีป่ะนี่
เออเป็นเพี้ยนๆตั้งเมื่อคืนเหรอ
โอ้
เจอจ๋าแชร์ให้หน่อย
เป็นเพี้ยนๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
บอสโน้ต ปล่อยให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่เขามีความสุข
เออ
ตัวเองก็เข้ากูแล้ว เกิดความพระธาตุนาดูนเนี่ยวุ่นวาย
เพราะว่าผมมัดสมกันอยู่วัยรุ่นคือกันอยู่
แม่เจ้าของต้องยุดเจ้าของเถาเราต้องยุดน้ำปูเถา
อืม
ให้เดือแกงอันไม่รุ่นเขามีความสุขสนุกสนานเอนจอย แต่มาขวางหน้าขวางหลังไหล ไปหาเลี้ยงลูกผู้ผาปุ่นน่ะนะเอาผู้ผานอนปุ่นน่ะ
อืม
มื่อนี้ไปบายแล้วพอจะเริ่มมากกว่าได้บุญได้ตี คือไม่แต่เสียตบาป
เพิ่นว่าพระถามกับว่าเว้าคุ้มตอบตะเสียบ เขาว่า
อืม
เรียนแล้วโทรศัพท์
มือนี่กสิมาเด้ ตามจริงนะคอยบ่ให้มา
ตอนวันนี้เหรอคะ จริงเหรอ
เขาจะมาขวางประเทศอีก ให้เขาได้เว้ากันแบบเป็นคำเป็นแบบไพ่เลาะพอพิง
อ่า
สมาไล่สวดดาเขานี่เดี๋ยวเขาไล่ไปยังไงขึ้นไล่สวดนี่
อืม อืม
เขาเป็นอย่างมากไหมบอ เขาเถ่าแล้วเขาต้องไปฟิตเนสออกกำลังกายลดคอเลสเตอรอล
ปลาหมึกค่ะ
ฉันเด็กก็เลยปลูกผมน่ะนะ
เออ
ฉันบอกเราแล้วมีอย่างกับจะบ่ายข้างล่างหลายเราเมื่อบ่ายหัวมันกับหัวล่างมันสลา
อืม
เอาทำไปละ แค่นี้
เราเล่นนะคะพี่โน้ต
พูดจริง ปัญหาเราด่าแล้วเขาแกด่าเราแกยังด่าเยอะเห็นไหมน่ะ
แกพูดเล่นเฉย
เสียใจโดนน้องด่า
เอาเหรอ
ๆได้แกพูดเล่นเฉย
แกพูดไปอะไรนะพี่มาเลยนะ
เสียใจโดนน้องด่า
ๆอ่ะ อ่ะตอนนี้มีสี่ยำเมนูยำของเรานะคะก็ อ่ะกินให้หมดทานให้หมด
พี่น้องไปชิม
แซ่บๆนี่เราใช้มือจับเลยเนาะ
อันนี้เลิศมากเลย
เลย
สมราคาคุยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดเต็มมันมา
ไปฝากพี่เดี๋ยวฝากพี่โน้ต
ไม่แกไม่กินแกแกแอนตี้หมูหันแล้ว
จริงเหรออืม
นะครับ แกแกไม่กินยำแล้วคือปีนี้แกไม่กินยำแล้ว
อืมยังไม่กินหมูหันก็ไม่กิน
เคยกินยำน้ำกินหมูหัน
หมูยอแกก็ไม่กิน
อืม
อืม
พี่โน้ตลูกแก้วว่าจะไปแบบวิ่งจับมาให้อยู่อะ
เป็นขอตัวหน่อย
มาหมุนให้อยู่อะ
เป็นขอตัวหน่อย
อุ้ยแซ่บ
เป็นจอป
อุ้ยอันนี้แซ่บนะ
เอาไหมครับเอา
ู
อืมไม่ไม่เปลขอทิชชู่หน่อยจ้ะ
บ้าจำหนึ่งบ้า อย่างนี้
จอปูค่ะ
ป๊าด
จอปู
มันคือไก่เพี้ยนแหละคือหลายนักกินคือหลายแท้
เบิร์ดไปนี่
มันเบิดไปหนึ่งคุณแก้ว
หมดแล้ว เหลือป่นกบไงเหลือกบอยู่บนรถ
นี้แม่แก้วนึ่งมาให้น่ะนะ อ๋อแม่พี่แก้วทำมาเหรอคะ
แม่แม่พี่แก้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ไม่ไม่ก็คือเอามาเนี่ยแหละซื้อมาแต่ว่า
เอามาแล้วแล้วแม่ก็เลยทำให้
อ๋อห่อมาให้
ไม่น่าล่ะมันเป็นมันเป็นกล่องเหมือนแบบมาจากบ้านเลย
แม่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 ทำ
อ๋อ
ฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะป้าคุณแม่อันนี้คืออย่างนี้จอบปูที
จ้า ชอบ
เราปู
แต่ว่าเทแบบนี้
เดี๋ยวหลังบอสบิ๊กจะทำให้คุณแม่กินเหมือนกัน
โอเค
แม่พี่บิ๊ก จอจอกุ้งแล้วกัน สลับกัน
อันนี้จอปูเนาะ
เออปูค่ะ
ของผมจอกุ้งก็แล้วกัน พี่โน้ตจะมาเมียนจะไปหานอนจะมาหา อยู่นี่ให้เขาได้เว้ากันแบบมีความสุขมีอย่างเจ้าสีมาอันนั้นอันนี้เห็นอย่าง อืมเพื่อนอ้างเอาไว้ได้กินขนมอันไปประจันก่อนมู
อืม
แล้วเบิ่งหนา
เดี๋ยว แล้วทำไมต้องซื้อขนมมาให้ป้าจันไหม เดี๋ยวเด้อ
นาแล้วปะบุญจิน
คือป้าในหวาเทศกาลตรุษจีน
นาบุญจินเห็นว่านาปะบุญจินนาเลแลนด์น่ะเห็นบ่ ถ้าแม่นเอาดวงจันทร์ที่จะพาแล้วเนี่ยคือปะบุญจินเลย อีหลี
ไม่ไหววะ
ไม่อันนี้บอบิ๊กพูดคนเดียวนะไม่เกี่ยวพี่แก้วนะจะเป็นอันนี้นะพี่โน้ตเมื่อสิไปไล่สุดดาคนเดียวเดี๋ยวเขาบอกผู้เดียวเด้
ไม่คือแล้วหัวเราะไม่คือ ไม่พี่โน้ต
ปกป้องปกป้องกันดีให้
อ่าบิ๊กพูดเล่นเฉยๆแซวหยอก เอา
แต่ดูแล้วหัวเราะ
แซวหยอก
เบนขึ้นตรงเนาะ เธอกินแล้วจะ
ซิมแน่
บ่หนา
พี่เบนแซ่บมากมามาทานด้วยกัน
ลากหูถ้ามันกำลังอมจันทร์ตอนนี้เธอต้องตอบกินแก้คิด
ถ้าหนาผมก็เป็นดวงจันทร์ล่ะ
โอเคอุ้ยได้มา
อะไรค่ะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
จอยจอยแซ่บ
ต้อง
กินไหมครับ
ทานทานไม่เป็นไรค่ะ
เพิ่นบอกกินเขาแรงจ้างเทือพี่น้องข่อยบ่เคยเห็นเรากินเขาแรงเทือ
ก่อนเลย
ไปแอดลีกับบ่กินเขาแรง
แต่เหมือนเราไม่ค่อยมีอ๋อโอเค
กินอยู่
มีส่วนบ่นี่ฉันไม่มีช้อนบ่นี่
จังหวะ
เบนขอช้อนหน่อยดู
จังหวะบอลถ้ามันไม่สอนถ้าเราเพิ่ง
ขอช้อนแน่
เนี่ยอันนี้อันนี้ยัง
ไปสอนเพิ่นเพิ่มเนี่ย
สิกินนะคะว่าจะมือไปเกาหลีแล้วมันสิบ่ได้กินนี่
ไม่ใช้ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ใช้เอออันนี้เป็นช้อนกลางก็ได้
ไปเกาหลีนี่จะจะได้เขาฮอตปานใดพี่น้อง เดี๋ยวโทรหาเพิ่นเป็นล่ามให้เพราะคุณแก้วไปเกาหลีบ่อย
เดี๋ยวก็มีเรื่องเล่านี่แล้วก็มีประสบการณ์
ประสบการณ์คนหัวลุก
รอฟังนะคะ
บอบอ
รอฟังจากพี่ไอ้นะ
เขาต้องซื้อของฝากลุงเกี่ยวด้วยอย่าลืมบอกกันเด้อ้
ได
ไม่เป็นไร
บอกเลยว่าของฝากชิ้นนี้พิเศษแน่นอน
อะไรคืออะไร
แน่นอน
เอาสิบอกให้ยังไงยังว่ากันยังมาว่าให้บอก
เดี๋ยว
ต้องว่า
เราบอกไปเขาก็คาดหวังรอนะนี่
เออเออเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะ
จริงๆแล้วเราอย่าเพิ่ง
บ่
กลับมา
บอกสิ
เมื่อไหร่จะกลับมา
มาหอดก็เลยลืม
เออไม่ถ้าเกิดว่าบอกเขาไว้ปุ๊บเขาคาดหวังหาได้ป่ะนี่
ก็เป็นหยังสนามบินมันพุ่งกับอะไรอยู่ของ
ครับ
ไม่ได
แล้วเช็คกับ้เป็น
มาค่ะพี่น้องมากินมากินเข่าวแรงน้ำกันเด้อ
อุ้ยนึกไม่ออกเลยอะถ้าจะไปซื้อจะซื้ออะไรให้พี่แก้วอะถ้าสมมติว่าจะไปซื้ออะ ก็ไม่ถามเนาะว่า
ต้องต้องต้องสาต้องลือ
ก็มีแหละ
ต้องสาต้องลือเหรอ
เอ
เมียนครับ
อ
โอเค
ต้องไปสืบมาก่อนว่าพี่แก้วชอบอะไร
อืม
ดีๆถามคนนี้
ถามตอนนี้ไม่
ถาม